พี่น้องเอ้ย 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 พี่น้องมวลชนคนดีที่เคารพรักทุกท่านครับ เรา พักเวทีแต่เราไม่ได้พักความดีใช่ไหม จำไว้นะเราพักเวทีแต่เราไม่ได้พักความดี เรายังทำดีต่อไปไม่หยุดยั้ง สังคมโลกจะได้เรียนรู้การต่อสู้กับสิ่งเลวร้ายการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามนั้น สามารถรบได้ในทุกสถานการณ์ใช่ไหม มีเวทีก็รบได้ไม่มีเวทีก็รบได้ใช่ไหม สุดยอดฝีมือนั้นรบได้ในทุกสถานการณ์ทำประโยชน์ให้กับสังคมประเทศชาติได้ในทุกสถานการณ์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นคนมีปัญญานะสามารถที่จะทำประโยชน์ให้กับสังคมประเทศชาติได้ในทุกสถานการณ์นะเพราะจิตวิญญาณของเรานั้นเพื่อประโยชน์ของมนุษยชาติใช่ไหม เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด เราก็จะใช้ปัญญาในการทำประโยชน์ให้กับมนุษยชาตินะเพื่อให้มนุษยชาตินั้นได้รับความอยู่เย็นเป็นสุข นะ เรา มาชุมนุมกันนะพี่น้องคปทสปปสกองทัพธรรมแล้วก็มวลชนคนดี มาประชุมกันมาชุมนุมกันรวมทั้งพี่น้องทางบ้านที่เสริมหนุนกัน มวลชนคนดีที่อยู่ทางบ้านเสริมหนุนกันนั้น เรา ได้ใช้ยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ นะและ พ่อครูสมณโพธิรักษ์ท่านก็ได้ฝึกฝนได้เรียนรู้ฝึกฝนแล้วก็ นะ กลั่นออกมาเป็นภาษาที่ง่ายๆ นะให้เราได้เข้าใจแล้วก็ภาคเพียรปฏิบัติ นะ ก่อนที่จะเคลื่อนออกมานะพ่อครูก็ได้ นะให้โอวาทกับพวกเรานะ ให้ให้โอวาทกับพวกเราว่า ใช้สูตร นะ สงบ สันติ อหิงสา ซื่อสัตย์บริสุทธิ์คมลึกแม่นประเด็น แล้ว ดำเนินยุทธศาสตร์ยาวให้เป็น เย็นเรื่อยไป ไขความจริงออกมาให้มากมากบดหมดนะ ตลอดระยะเวลาห้าเดือนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองวันนะเราได้ไขความจริงออกมาเป็นลำดับลำดับได้ไขความจริงว่าสิ่งใดเลวสิ่งใดดีนะนอกจากไขความจริงแล้วเราปฏิบัติสิ่งดีให้ดูด้วยใช่ไหม เราช่วยกันไขความจริงออกมาและปฏิบัติสิ่งที่ดีออกไปให้ดูว่าดีแท้เป็นเช่นใด ส่วนเลวแท้นั้นเราไม่ต้องทำให้ดูใช่ไหมมีคนทำแล้วใช่ไหม มีนักการเมืองชั่วชั่วทำให้ดูแล้วใช่ไหม อันนี้เลวแท้นะก็มีทำให้ดูดีแท้ก็มีให้ดูที่ชมัยมรุเชษฐ์ใช่ไหม เราก็ทำให้ดูเห็นเห็นเลย นะ จากจุดที่อยู่กันอย่างยากลำบากก็สามารถอยู่กันอย่างอุดมสมบูรณ์อยู่เย็นเป็นสุขได้ใช่ไหม และผลการดำเนินงานของเรา นะก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นใจนะ เพียงแค่ห้าเดือนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองวันเท่านั้น เพียงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองวันเท่านั้นนะ เรา สามารถที่จะทำให้สิ่งชั่วชั่วพ่ายแพ้ไปได้หลายเรื่องเลยใช่ไหม อย่างเช่น ยาบ้าห้าเม็ดก็พ่ายแพ้ไปใช่ไหม การแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานก็พ่ายแพ้ไปใช่ไหม ปุ๋ยคนละครึ่งก็พ่ายแพ้ไปแล้วใช่ไหม และความเลวร้ายอย่างอื่นๆก็ชะงักไปแล้วใช่ไหม เริ่มสะดุดเริ่มชะงักเริ่มสะดุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนะการไม่ติดคุกของคุณทักษิณชินวัตรนะหรือการพักโทษของคุณทักษิณชินวัตรก็ตามก็มีเรื่องสะดุดหลายเรื่องเลยใช่ไหม และคนที่ช่วยเหลือคุณทักษิณก็กำลังถูกสอบสวนกำลังถูกดำเนินคดีใช่ไหม อย่างนี้เป็นต้นนะ ถ้าพวกเราไม่ออกมาคนชั่วก็ทำชั่วโดยที่ไม่ต้องโดนอะไรเลยใช่ไหม แบบนี้คนชั่วก็จะยิ่งได้ใจเข้าไปใหญ่ยิ่งทำชั่วเข้าไปใหญ่แต่ตอนนี้คนชั่วพากันสยองว่าจะถูกลงโทษใช่ไหม เห็นไหมล่ะมันมีผลนะไม่ใช่ไม่มีผล นะข้าวเน่าก็ชะงักไปใช่ไหม คาสิโนก็ชะงักไปใช่ไหม อ่าเรื่องก่อกูดผลประโยชน์ก่อกูดก็ชะงักไปอีกใช่ไหม อ่า ม นิรโทษกรรมมหนึ่งหนึ่งสองก็สะดุดไปอีกใช่ไหม เขาสะดุดไปหลายๆเรื่องนะยังมีเรื่องราวต่างๆที่เราช่วยกันวิพากษ์วิจารณ์นะเราช่วยกันวิพากษ์วิจารณ์ความไม่เหมาะไม่ควรนะในสังคมประเทศชาติของนักการเมืองชั่วและพรรคพวกนะในความที่ไม่เหมาะไม่ควรต่างๆนั้นพี่น้องก็ช่วยกันเปิดเผยความจริงออกไปทำให้ความ เลวร้ายหลายอย่างนั้น นะเริ่มสะดุดไปใช่ไหมเขาเริ่มสะดุดไปแต่หลายอย่างก็เริ่มพ่ายแพ้ไปเรื่อยๆใช่ไหม จริงๆการสะดุดนั่นก็คือความพ่ายแพ้ของเขานั่นแหละการสะดุดก็คือความพ่ายแพ้ของเขาไปเป็นลำดับลำดับนะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้ครับนี่ขนาดว่าเราทำร้อยเจ็ดสิบสองวันนะ เราทำเพียงแค่ร้อยเจ็ดสิบสองวันเท่านั้นเองนะด้วยเหตุปัจจัยที่เหมาะควรอย่างนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่าการข้ามสู่ความพ้นทุกข์พ้นชั่วไปสู่ นะสุขแท้ดีแท้ที่มั่นคงยั่งยืนต่อตนเองต่อผู้อื่นนั้น นะพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า มีมีภาษาของพระพุทธเจ้าคือ เราไม่พัก เราไม่เพียรเราข้ามโอคะได้แล้ว แปลว่าอะไรเราไม่พักก็คือเราเพียรเราไม่เพียรก็คือเราพักก็จะข้ามโอคะสงสารได้คือข้ามห้วงแม่น้ำแห่งความชั่วร้ายแห่งความทุกข์ได้นะ แปลว่าอะไรแปลไทยให้เป็นไทยรู้เพียรรู้พักชนะอย่างเดียว <laughs> นักรบนะต้องรู้เพียรรู้พักจังหวะไหนควรเพียรจังหวะไหนควรพักถ้าเรารู้เพียรรู้พักชัยชนะเป็นของทุกชีวิตแน่นอนนะครับ นี่คือประเด็นที่สำคัญเพราะฉะนั้น นะเรา อย่าหลงทางว่าต้องเพียรอย่างเดียวอย่าหลงทางว่าต้องพักอย่างเดียวอย่าหลงทางว่าต้องบุกอย่างเดียวอย่าหลงทางว่าต้องถอยอย่างเดียวต้อง รู้บุกรู้ถอยรู้เพียรรู้พักใช่ไหม อ่าเราทำให้มันถูกต้องถูกจังหวะแล้ว ชัยชนะก็จะเป็นของคนดีทุกท่านนะ ที่สำคัญนะประเด็นท้ายนี้วันนี้จริงๆแล้วยังคิดอยู่ว่าจะพูดไหมประเด็นนี้นะยังคิดอยู่เลยว่าเอ๊ะเราจะพูดกันไหมประเด็นนี้นะแต่ จะให้พี่น้องได้เห็นอะไรบางอย่าง เห็นอะไรบางอย่างว่าตอนที่เรามาร่วม ชุมนุมกันนะเราก็เริ่มจากมวลน้อยๆเนาะมวลเล็กๆแล้วก็มีไปประมาณหนึ่งเนาะมีมวลประมาณหนึ่งที่อยู่เป็นประจำแล้วมาสมทบกันเป็นครั้งเป็นคราว แต่พี่น้องสังเกตไหม วันสุดท้ายนะ วันสุดท้ายนั้นมวลมหาประชาชนมาจากไหนก็ไม่รู้ใช่ไหม นี่คือมวลที่ซ่อนอยู่ยังไม่ปรากฏตัว และบอกได้เลยว่ายังมาไม่หมด <laughs> ยังมาไม่หมด อย่างวันนี้นะครับมีพี่น้อง <coughs> ญาติธรรมจิตอาสาศิษย์เก่านักเรียนสัมมาสิกขาคือนักเรียนของอโศกเรานะครับแล้วก็มีนักเรียนสัมมาสิกขาคือนักเรียนของอโศกเรามาเพียงบางส่วนเท่านั้นนะนี่มาเพียงโรงเรียนเดียวเท่านั้น <laughs> ยังไม่ได้มาหมดเลยนะเนี่ยเอามาแค่บางส่วนเท่านั้นเป็นยังไงโอ้โหนะเห็นประสิทธิภาพในการทำงานไหมครับประสิทธิภาพในการทำงานของผู้ใหญ่ที่เป็นคนดีและเด็กที่เรียนรู้ตามผู้ใหญ่ประสิทธิภาพอย่างรวดเร็วเลยใช่ไหม โอ้โหปุ๊บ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 เลยนะนะโอ้โหเร็วมากเลยนะถ้าจะสังเกตว่าเขาทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะเขาทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากเลยนักเรียนนะทั้งศิษย์เก่าไม่ไม่ต้องนับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นั้นได้ฝึกฝนมาอย่างดีอยู่แล้วแม้นักเรียนฝึกฝนไม่กี่ปีเท่านั้นเองครับโรงเรียนของเรานี่เรียนตั้งแต่นี่แหละปอเด็กเล็กจนถึงม หกแล้วตอนนี้ก็มีถึงอนุปริญญากันนะครับเนี่ยหล่อหลอมนักเรียนแบบนี้นะครับ เขาถึงกาละอันควรเขาพากันมานะนักเรียนเขาก็พากันมาช่วยกันสังเกตนะ รองเท้าก็ไม่มีนะครับ <laughs> ลุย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  ปีนปีนรถอ่ะปีนรถยกข้าวยกของปีนรถอ่ะผู้หญิงอ่ะโอ้โหปีนเก่งกว่าผู้ชายทั่วไปอีกใช่ไหม โอ้โหแข็งแกร่งมากและนักเรียนของเรานะครับเขาเนี่ยแทนที่เขาจะพักนั่นนี่เสร็จแต่ตอนนี้เขายังไปเอาเหล็กเอาอุปกรณ์ต่างๆลงอยู่เลย นี่ก็ปรบมือให้นักเรียนพวกเราด้วยครับ นี่เยาวชนรุ่นใหม่ เยาวชนรุ่นใหม่ที่จะมาสืบสาน ศาสนาสืบสานชาติศาสตร์กษัตริย์และความอยู่เย็นเป็นสุขของสังคมประเทศชาติ ปิดท้ายนะ ตรงนี้ว่า ทั้งหมดนะครับทั้งพี่น้องมวลชนคนดีทั้งทุกภาคส่วนที่มาร่วมกันทั้งหน้าที่นี้และเสริมหนุนทางบ้านนั้น นี่คือ นะ ผลผลิตของ พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ นะพ่อครูพ่อหลวงพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆคนดีท่านต่างๆที่ถ่ายทอดความรู้ไปยังลูกหลานของพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ลูกหลานของคนดีต่างๆแล้ว ได้แสดงแสนยานุภาพเมื่อชาติต้องการนะและเราก็จะช่วยกันนะสร้างคนที่มีคุณภาพแบบนี้ไปเรื่อยๆเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของทุกๆชีวิตครับขอบคุณครับ